สวัสดีค่ะ อยู่กับ Naomin นะคะ เดี๋ยวต่อที่EP 4 เลยนะคะ EP 4 ก็คือว่า เอาประเด็นเรื่องหลวงปู่นะคะ เรื่องหลวงปู่เนี่ยก็เหมือนกับที่เราได้พูดข้างต้นไปนะคะ คนเราเนี่ยจะถูกจะผิดจะอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่อยากให้มองทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันอะเป็นตุ๊กตาแบบเดียวกันออกมาจากโรงงานก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นแท่งเดียวกันเป็นแบบลายเดียวกันเป็นปากกาแบบเดียวกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือวิญญาณหนึ่งวิญญาณหนึ่ง EA เท่ากันนะคะ เราเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าจะเป็นด็อกเตอร์เป็นการ์ดเบอร์ใหญ่อะทำการ์ดแบบ การ์ดพระการ์ดแม่การ์ดสูงอายุการ์ดคนพิการได้รับสิทธิ์ในการข่มขืนฟรีมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยกการ์ดตรงนี้ออกไปก่อนเลยนะคะ หลวงปู่ก็คือหลวงปู่ค่ะ อายุเยอะก็ไม่เกี่ยวกับประเด็นค่ะ เป็นพระที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ในที่ต้องเกี่ยวกับการบริหารดูแลเห็นหลายๆคนก็รีบออกมาเอาซีนนะคะ ในการที่ว่าเดี๋ยวทางพุทธดูแลกันเองได้อะไรนู่นนี่นั่น ถ้าดูแลได้จริงที่ผ่านมาเท่าที่คนที่มาเรียกออกมาเรียกร้องเนี่ยทำไมเกิดขึ้นนะคะ ถ้าระบบการจัดการต่างๆมันดีจริงๆในการจัดการคนมีอำนาจต่างๆ มันไม่ใช่แค่ต้องจัดการมันต้องรวดเร็วพอด้วยนะคะ ผู้เสียหายก็จะโดนซ้ำๆอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าในกรณีนี้เกิดขึ้นจริงไหม ไม่ทราบค่ะว่าจริงไม่จริง แต่ว่า อย่างน้อยมันมีเอ๊ะ มันมีประเด็นคือมีคนมาแจ้งหมอปลา สองคือมันมีถุงยางอยู่ข้างหลัง คือมันมีเอ๊ะ ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะลองตรวจสอบ เพราะว่าเรื่องที่เอ๊ะเนี่ย การมีถุงยางและมีคนมาบอกมันก็ค่อนข้างที่จะ ชัดอยู่แล้วว่าเรื่องอะไร แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ แล้วส่วนเรื่องว่า อย่างที่เราบอกไปข้างหน้าก็ไม่ต้องยกมาอ้างนะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องความผิดนะคะ ความผิดก็คือความผิด ความถูกก็คือความถูกนะคะ ไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยกับว่าเป็นสถานะอะไรในสังคมทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ว่าพอว่า เรื่องที่ว่าไปบุกยามวิกาลนะคะ เราคิดว่ามันก็ปกตินะคะ เพราะว่า จะไปตรวจจับเรื่องเกี่ยวกับว่ามีเรื่องอย่างนั้นไหม ในการปิดประตูเข้าไปทำอะไร มันก็ต้องเช็ค ถ้าเกิดจะเช็คว่ามีความเป็นไปได้เพราะมีคนมาแจ้งเนี่ย มันก็คงจะต้องเช็คตอนกลางคืนนะคะ เราคิดว่าน่าจะเจอเลยมากกว่านะคะ นี่คือเหตุผลที่เรามองว่าถ้าเป็นเรื่องชู้สาวแล้วเข้าไปเช็คในเช็คกลางคืนนะคะ อย่าว่าแต่อันนี้เลยค่ะ คนที่สงสัยอ่ะ แบบไปทำนู่นนี่นั่นแล้วสงสัยแฟนหรืออะไรเงี้ย อย่าว่าแต่ตัวมาตอนกลางคืนเลยค่ะ บางคนก็โทรไปเช็คตอนกลางคืนใช่ไหม อันนี้คือเราพูดแบบในฐานะที่ว่าถ้าจะเช็คเรื่องที่ในแนวชู้สาวนะคะ อันนี้คือเรามองอย่างนั้นนะ แล้วก็ส่วนที่ว่าลืมรายละเอียดว่าถอดรองเท้าหรือว่าลืมเคารพหรือว่าลืมไหว้อะไรก็แล้วแต่เลยนะคะในการที่จะถามใครคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องพูดก่อนนะคะว่า สิ่งนี้narcissistก็เป็นมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ การที่เรามีประเด็นที่มีหลักฐานหลายอย่างและมีลู่ทางที่ค่อนข้างเห็นอยู่บ่อยๆว่าคนนั้นมีความผิดอยู่มีเอ๊ะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงเนี่ย มันสามารถที่จะสงสัยได้ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเรื่องนั้นแรงเนี่ย หรือว่าต้องใช้การกดดันต่างๆเนี่ย มันจำเป็นตามอย่างที่คุณอำนวยก็เองก็เคยพูดอะค่ะว่า คำพูดจะพูดว่าเธอว่าฉันว่ากูว่ามึงเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่เลเวลของความผิดแล้วก็ ตัวต่อตัวของบุคคลนั้นว่าเหมาะสมที่จะใช้คำพูดแบบไหนการจัดการกับเพื่อนในแต่ละระดับก็ไม่เหมือนกัน การอยู่กับคนในแต่ละสถานะในที่ทำงาน แฟนหรือครอบครัวหรือ narcissist หรือพ่อแม่มันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเขาเป็นคนดีอยู่แล้วเขาเป็นคนปกติเราก็ควรจะทำดีๆด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนอีกแบบนึงวิธีการจัดการของคนแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันวิธีการลงโทษนักโทษที่ฆาตกรรมทั้งเจตนาไม่เจตนาจะทำต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็แตกต่างกันแล้วแต่เลเวลของความร้ายแรงของแต่ละตัวบุคคลนั้นๆ ถูกไหมคะในการที่ว่าเราจะต้อง treat ยังไง ถ้าเกิด treat ผิดก็คือการเทรนให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขา ยังเป็นคนแบบนั้นหรือยิ่งกว่านั้นถูกไหมคะ อันนี้ฝากให้คิดเฉยๆนะ ทีนี้ว่าเรื่องด้วยว่าหมอปลาเนี่ย ถามว่าในเมื่อมันมีประเด็นนะคะอันนี้คือมีข้อเท็จจริงและมีหลักฐานในระดับหนึ่งนะคะที่น่าสงสัยคืออย่างเรื่องถุงยางหรืออะไรเงี้ย การที่เราจะลืมไหว้หรือเข้าไปถามเลยเนี่ย มันจะลืมได้ไหม มันเป็นเรื่องที่แรงร้ายแรงอะมันก็สามารถทำได้นะ เรามองว่า ก็ทำได้ค่ะเหมือน อย่างสมมติว่ามีคดีฆาตกรรมหั่นศพอย่างเงี้ย แล้วสงสัยสามีอย่างเงี้ยแล้วเราพอจะมีหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่งที่เราเห็นก็คือมีดเปื้อนเลือดอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างอันนี้ก็เหมือนกันนะมีถุงยางอยู่หลังด้านหลังแล้วก็มีการปิดห้อง แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในที่พักซึ่งจะอยู่กับพ่อแม่หรือไม่ก็ตามแต่มีผู้หญิงอยู่ในห้องที่ปิดประตูเนี่ย มันก็ไม่ควรค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นพระ แต่เราเป็นคนพิการหรือเป็นอะไรทั่วๆไปเนี่ยมันก็ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าถามตัวเราเนี่ยต่อให้จะมีญาติอยู่หรืออะไรเงี้ย แล้วไปอยู่ในห้องพักส่วนตัวค่ะ แล้วปิดประตูแล้วมีแอร์อย่างเงี้ยต่อให้ไม่ใช่พระเป็นผู้ชายที่ไหนก็ตามที่ไม่ต้องถึงกับเป็นพระเป็นว่าผู้ถือศีลนะคะเราก็ไม่อยากอยู่ค่ะต่อให้มีเพื่อนแล้วนั่งด้วยข้างๆคนนึงเราก็คิดว่ามันก็ไม่โอเค มันก็เหมือนกับ ที่อโคจรนะคะ เหมือนกรณีที่เราเคยพูดไปเรื่องแม่น้ำอะค่ะ ที่ไปกับผู้ชาย คือครึ่งนึงคือคนอื่นอาจจะผิดค่ะ แต่ครึ่งนึงคือเราเอาตัวเองไปอยู่ในนั้นเอง เหมือนกับว่า เราไปทำงานรายงานอย่างเงี้ยอะสมมติตัวเรากับเพื่อนอีกคนนึงไปทำงานแล้วเป็นแบบ มีผู้ชายอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าผู้ชายมีอำนาจหรือว่ามียศมีอย่างเป็นราชการเป็นตำรวจหรืออะไรเงี้ยแล้วอยู่ในห้องแล้วเป็นห้องแบบที่อโคจรนะที่คนไม่ได้มองเห็นแล้วก็ปิดประตูอย่างเงี้ย ครึ่งนึงถ้าโดนฆ่าตายหรือเกิดอะไรขึ้นครึ่งนึงก็คือคนนั้นผิดครึ่งนึงก็คือตัวเราผิดค่ะที่ว่าแล้วเราจะทำไมต้องไปอยู่ในนั้นน่ะ มันมีความจำเป็นอะไรที่เราต้องไปอยู่ในนั้นเราคุยหรือเจอตอนกลางวันในนอกที่โลหฐานไม่ได้หรอ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นคนละเพศกันเราก็ไม่ใช่เป็นคนที่ใกล้ชิดอะไรกันอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนมีอำนาจถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่ก็อาจจะเลี่ยงได้อีกเราอาจจะตายฟรีหรือว่าโดนลวนลามฟรีหรือว่าข่มขืนอีกอันนี้เราพูดเรามองหลายๆมุมนะคะ ทีนี้ว่า ถ้าจะพูดว่า ทำเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่เราได้ชี้แจงไปแล้วนะคะ เราก็เข้าใจในมุมมองนะคะ ที่ว่า สุด มาในเรื่องของที่บอกว่า ขอโทษนะคะ เรื่องขอโทษเนี่ยสำหรับเราเนี่ยเรามองว่า ขอโทษเนี่ย ไม่ต้องขอโทษค่ะขอโทษเนี่ยใช้ในกรณีที่ว่าเรามีเจตนา ที่จะ ทำลายคนคนหนึ่ง ด้วยการไม่มีมูลอะไรเลย ไม่มีความจริงไม่มีหลักฐานอย่าง narcissist ไงคะ ที่สมมติว่าเด็กคนนี้เป็นคนขยัน หรือว่าเป็นคนประพฤติดีแต่เราไปเรียกเขาว่าอ๋อไปขายตัวเหรอ หรือว่าอย่างเงี้ยคงไม่มีคนเอาหรอกคงไม่มีแฟนหรอก ดูถูกเหยียดหยามต่างๆนานาโดยที่คนนั้นก็ไม่เคยไปเที่ยวกลางคืน ไม่เคยกินเหล้าหรือว่าบอกว่า นี่ก็ค่อนข้างโง่นะโง่นะเนี่ยทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เขาเป็นคนเรียนเก่ง หรือว่าในกรณีที่ว่า อยากจะสร้างดราม่าต่างๆนานาของ narcissist อะค่ะเพื่อเอาอาหารเชิงลบเชิงบวกมาเสพ ให้ตัวเอง โดยไม่สนวิธีการไม่สนว่าต้นทุนของคนนั้นเนี่ยเขามีเค้าโครงของนิสัย หรือว่าของสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนเช่นไรแต่กลับบิดเบือนให้มันเป็นตรงกันข้ามแล้วก็มาอินมาใส่ เหมือนกรณี ถ้าเป็น narcissist ในกรณีนี้นะคะ ก็คือไม่มีถุงยางไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะอยู่ดีๆจะทำอะไรก็เปิดประตูเข้าไปในห้องพระนั่นเลย สมมตินะคะ อย่างเงี้ยถือวิสาสะอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเองอยากจะทำให้คนเนี่ย กุมอำนาจว่าทำให้คนเนี่ยรู้สึกยังไงทางด้านดีด้านบวกเพื่อให้เอามาเป็นเสพเป็นอาหารให้กับอารมณ์ตัวเองได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย โดยที่ไม่มีมูลไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยแม้แต่น้อยแล้วที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นแบบนี้มาตลอดเป็นคนแบบนี้ ความ narcissist แบบนี้มาตลอดมา หลายเหตุการณ์หลายเรื่องหลายราว เห็นแก่ตัวตลอดมาไม่เคยสละเวลาเอาเวลาคนอื่นไปเอาความเบียดเบียนคนอื่นไป โดยได้ผลประโยชน์ก็คือทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นที่เห็นคนอื่นร้องไห้เจ็บปวดหรือว่าเป็นซึมเศร้าหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คนนั้นจะสูญเสีย ต้องมาเป็นในสิ่งที่narcissistยัดเยียดให้เป็น ทั้งที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้เป็นเลยสักนิดอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเราคิดว่าเป็นประโยชน์แน่ๆนะคะ สำหรับหลายๆคนที่แบบบางมุมมองก็จะได้ลองคิดดูนะคะ อันนี้เราพูดถึงจากประสบการณ์ตรงด้วยนะคะ เราก็ยังรักทั้งสองคนเหมือนเดิมนะคะในตอนนี้นะคะ ขอ